เรียนคณะกรรมการ การประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลดงเหนือ ตั้งอยู่ที่บ้านดอนแดงหมู่ 5 ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนางเตือนจิตบงบุตร ผอ.กศน.อำเภอบ้านม่วง บุคลากรกศน.ตำบลดงเหนือประกอบด้วย นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง นางสาวออนอุมาศรีประทุมวงศ์ข้าราชการครู นางมณีนุชบุญนาคครูผู้ช่วย นายสมศักดิ์พ่อธานีครูอาสาสมัคร และนางสาวสุริรัตน์สุขสาเกต ครูกศน.ตำบลดงเหนือ ข้อมูลการประเมิน 5 ด้าน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ด้านวิชาการ ครูมีการจัดทำฐานข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน. DMIS ให้เป็นปัจจุบัน ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในกศน.ตำบล อีกทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กศน.ตำบลดงเหนือ มีจำนวนนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 รวมทั้งสิ้นจำนวน 67 คน แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 27 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 40 คน มีการจัดทำแผนจัดการเรียนรู้รายภาคและรายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่ม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ทั้งในรูปแบบการพบกลุ่มและรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Classroom มีนักศึกษาตำบลดงเหนือเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีการติดตามเยี่ยมบ้านให้การช่วยเหลือผู้เรียน ในกรณีที่ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้ มีการรายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรมของนักศึกษาทุกคน มีการนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งปีพุทธศักราช 2565 ณ สวนสาธารณะห้วยบ้าน บ้านไทยประสงค์หมู่ 10 ตำบลโนนสะอาด อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และเข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล ณ กศน.ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร การปลูกป่าชุมชน ณ โคกคำยาง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาเข้าสอบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนหรือ NNET คิดเป็น100% ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 86.04 มีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 คิดเป็น100% มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คิดเป็น100% มีจำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายคิดเป็น100% กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการทำตุงใยแมงมุม การส่งเสริมการอ่านในแหล่งเรียนรู้ชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านต้านภัยยาเสพติดและโรคโควิด -19 กิจกรรมการนำพวงกุญแจและร้อยยางยืด โดยมีการจัดทำรายงานสรุปผลการจัดกิจกรรม กศน.ตำบลดงเหนือได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรม ประชุมและจัดกิจกรรมร่วมกัน สนับสนุนทรัพยากร มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน มีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ ณ กศน.ตำบลดงเหนือ โครงการพัฒนาทักษะชีวิต การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตผู้สูงอายุ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอบ้านม่วง โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการค้าขาย ณ กศน.ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ด้านคุณธรรมจริยธรรม การมีวินัย ครูปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายสำเร็จอย่างมีคุณภาพ ตามเป้าหมายที่กำหนด ครูประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตตามประเพณีและวัฒนธรรมไทย เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง การปลูกผักที่บ้าน พอใจในสิ่งที่มีอยู่ ไม่ส่งผลกระทบต่อหน้าที่ของการทำงาน ปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจในการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา มีความสุภาพเรียบร้อย ปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ พัฒนาตนเอง พัฒนางาน เพื่อให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการอยู่เสมอ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลดงเหนือมีสภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย ได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ทั้งภายในและภายนอก ให้มีความพร้อมในการให้บริการ โดยมีสภาพมีความเหมาะสม มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส มีวัสดุครุภัณฑ์ พื้นฐานเพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพียงพอกับความต้องการ เช่น คอมพิวเตอร์สำหรับบริการสืบค้นข้อมูล ทีวี อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรี และมีการดูแลบำรุงรักษาวัสดุครุภัณฑ์ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเสมอ และยังได้จัดหาสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆ ทั้งสื่อเอกสารสิ่งพิมพ์ และมีบริการด้านการใช้สื่อเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย เพียงพอกับความต้องการของผู้ใช้บริการ แหล่งเรียนรู้ที่ง่ายต่อการเข้าถึง มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มัลติมีเดีย การส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code เพื่อการเข้าถึงการอ่านในทุกที่ทุกชุมชน มีการจัดทำรหัส QR Code ส่งเสริมการอ่าน ด้านอาชีพเกษตรกรรม เพื่อให้สามารถเข้าถึงสื่อที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น การจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรูปแบบการพบกลุ่มและการเรียนออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Classroom จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้านศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก การสานเปลจากเศษผ้า เป็นอาชีพที่มีประชาชนให้ความสนใจ เพื่อนำไปพัฒนาและต่อยอด และนำไปใช้ในการประกอบอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชนได้ การปฏิบัติที่ดี Best Practice การจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในหลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก จากการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรนี้ ส่งผลให้เกิดอาชีพใหม่และสร้างรายได้ให้กับผู้เข้าอบรมได้ และการสร้างแรงจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การเข้าสอบปลายภาคเรียนเพิ่มมากขึ้น มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติ ทั้งการปลูกผักกินเอง สามารถสร้างรายได้ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ทั้งผู้นำหมู่บ้าน อสม. กรรมการหมู่บ้าน ประชาชน ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเครือข่ายในการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักศึกษา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในหลักสูตรการสานเปลจากเศษผ้า การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะสามารถสร้างรายได้เสริมให้กับผู้เรียนได้ หลักสูตรการทำน้ำยาล้างจาน หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ หลักสูตรการทำหน้ากากอนามัย และการทอผ้าพันคอ เพื่อส่งเสริมอาชีพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้มีรายได้เสริมและทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลดงเหนือ มีการสร้างสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ในหลายช่องทาง ทั้งทาง Facebook LINE YouTube QR Code และการเรียนรู้ผ่าน Google Classroom พัฒนาการเรียนรู้ สามารถเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและทั่วถึง มีความหลากหลายโดยใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม พัฒนากระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.ตำบลดงเหนือ มีการนำเทคโนโลยีที่จะช่วยสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชน และให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเพิ่มขึ้น เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับคนในท้องถิ่นด้วย โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการสร้างเพจค้าขายผ่านแอปพลิเคชัน Facebook ของกศน.ตำบลดงเหนือ เป็นการสร้างเพจจำหน่ายสินค้าของชุมชน ให้มีคนรู้จักมากขึ้น และเกิดประโยชน์ต่ออาชีพของคนในชุมชน มีการเผยแพร่ข้อมูลด้านการจัดการขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook กศน.ตำบลดงเหนือ และมีการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยการใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom ห้องเรียนออนไลน์ในการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานให้กับนักศึกษา ขอขอบพระคุณผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร ผู้นำชุมชน นักศึกษา ภาคีเครือข่าย ที่ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้การดำเนินงานของทางกศน.ตำบลดงเหนือ บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ และขอจบการนำเสนอ ข้อมูลกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ